การติดตั้งสายต่างๆเข้ากับเครื่อง MRX เก้าเก้า สำหรับบ้านนก สาม ชั้นนะครับ สองช่องแรกนะครับที่เขียนว่าน้ำเงินหนึ่งก็คือเป็นสายสำหรับกระแสไฟเข้า แอล เอ็น นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเครื่องควบคุมตัวบนนะครับ เราไล่อย่างนี้นะครับ เครื่องควบคุมตัวบนนะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องควบคุมตัวกลาง เครื่องควบคุมตัวล่างนะครับ เนี่ยจะไล่ไว้อย่างนี้นะครับ โดยเครื่องควบคุมตัวบนก็จะมีช่องสำหรับอุณหภูมิก็คือการต่อพัดลมระบายอากาศ ทุกตัวเข้ากับช่วงนี้นะครับ ความชื้นก็เอาเครื่องเครื่องเครื่องพ่นหมอกก็มาต่อกับชุดนี้นะครับ น้ำเงินสองไฟตรงนี้เราไม่ต้องต่อแล้วนะครับ เพราะว่าเราต่อไปที่น้ำเงินหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ข้ามไปเลยนะครับ แล้วก็มาเครื่องควบคุมตัวที่สองก็คือตัวกลางนะครับ ลักษณะเดียวกันนะครับ อุณหภูมิความชื้น น้ำเงินสามก็ไม่ต้องต่อนะครับ ปล่อยไว้เลยนะครับ เพราะเราต่อไปแล้ว แล้วก็มาเครื่องควบคุมตัวล่างนะครับ ก็จะอุณหภูมิและความชื้นเช่นเดียวกัน ต่อลักษณะนี้เลยนะครับ ง่ายมาก ขอบคุณครับ